It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ A Cup of Culture กาแฟแก้วโปรดที่ชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร ในกาแฟแก้วที่ 624 นี้ คุณกำลังอยู่กับวิชยากำจรกิติค่ะ วันนี้เราจะมาชวนกันคุยเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบระบบประเมินผลการปฏิบัติงานที่ดี จะช่วยสร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของพนักงานได้จริงหรือไม่นะคะ หากเราพูดถึงการบริหารผลการปฏิบัติงานขององค์กร หลายๆท่านคงกำลังนึกถึงคำว่า KPI เนาะหรือที่เราจะคุ้นชินกันดีกับ Key Performance Indicator ตัว KPI เนี่ยค่ะเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดและวัดผลการปฏิบัติงานยอดนิยมเลยเนาะแม้ว่าในช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของ OKR ก็กำลังมาแรงไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าวันนี้เราคงไม่มาคุยถึงความแตกต่างระหว่าง KPI หรือ OKR นะคะ แต่ว่าไม่ว่าองค์กรไหนเนี่ยจะเลือกใช้หรือเรียกเครื่องมือที่ใช้ว่ายังไงก็ไม่มีถูกหรือผิดหรอกค่ะ สิ่งสำคัญคือ องค์กรมีแนวทางในการ implement หรือใช้เครื่องมือนั้นๆอย่างไรต่างหากให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรและผลลัพธ์ที่องค์กรอยากจะได้ จากประสบการณ์การเป็นที่ปรึกษาของวิทย์นะคะ พบว่าการบริหารผลการปฏิบัติงานขององค์กรเนี่ยมักจะถูกใช้งานอย่างไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งท้ายที่สุดกลายเป็นว่าตัวระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นตัวทำลายวัฒนธรรมการทำงานของพนักงานไปซะเองเลยนะ วันนี้วิทย์เลยอยากสรุปแล้วก็แชร์ประเด็นสำคัญ เพื่อให้ HR หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยได้ลองนำไปทบทวนกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในองค์กรนะคะ ว่าเรายังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่า และเราจะมีแนวทางแก้ไขหรือพัฒนาสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะช่วยส่งเสริมให้การใช้ระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยสร้างการมีส่วนร่วมหรือวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของพนักงานในองค์กรได้อย่างไรนะคะ โดยที่ในวันนี้นะคะวิทย์ได้รวบรวมข้อสังเกตเกี่ยวกับการ implement ระบบบริหารและประเมินผลการปฏิบัติงานมาทั้งหมด 12 ประเด็นด้วยกันนะคะ เรามาค่อยๆฟังแล้วก็ทำความเข้าใจกับแต่ละประเด็นไปพร้อมๆกันเลย เริ่มจากประเด็นที่1นะคะ องค์กรมีการให้ความสำคัญกับช่วงเวลาสำหรับการตั้งเป้าหมายมากน้อยเพียงใด ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราจะพบเจอได้บ่อยครั้งเนาะว่าหลายองค์กรเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าออกแบบช่วงเวลาของการกำหนดเป้าหมายเนี่ยไม่เพียงพอ หรืออาจจะสั้นไปนะคะทำให้ 1. พนักงานเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเนาะแล้วก็ 2 ก็คือบางที่เนี่ยให้พนักงานมีส่วนร่วมในการตั้งเป้าหมายนะ แต่ว่าระยะเวลามันน้อยไปทำให้เขาก็จะทำแบบรีบๆนะคะ ส่งผลให้ท้ายที่สุดแล้วพนักงานไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เกิดการรับรู้ต่อความคาดหวังขององค์กรที่มีต่อเขาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นปี ท้ายที่สุดเขาก็จะกำหนดเป้าหมายของเขาอะไปแบบลวกๆ เอาแค่มีส่ง แล้วเขาก็จะทำงานแบบเดิมๆ แล้วกลับมาถูกประเมินในช่วงปลายปี ซึ่งในรูปแบบที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้เราไม่อยากให้เกิดเนาะ ฉะนั้นก็จะเชื่อมโยงไปสู่ประเด็นที่2นะคะ องค์กรเนี่ยต้องมีการสื่อสารเป้าหมายในภาพใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระดับองค์กรหรือส่วนงาน องค์กรมีการสื่อสารให้พนักงานเข้าใจถึงเป้าหมายนั้นอย่างชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ที่สำคัญเลยคือถ้าสื่อสารอย่างชัดเจนเนี่ย มีกระบวนการในการที่จะช่วยให้เขาเห็นภาพความเชื่อมโยงระหว่างเป้าหมายกับตรงหน้าที่ความรับผิดชอบของเขามากน้อยแค่ไหนด้วยเนาะ การสื่อสารให้พนักงานแต่ละระดับเห็นเป้าหมายที่สูงกว่าของตนเอง เชื่อมโยงตนเองสู่เป้าหมายนั้นได้ จะช่วยทำให้เขามองภาพได้กว้างขึ้นมากกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาเองค่ะ และพอพนักงานมีความเข้าใจในเป้าหมายเห็นความเชื่อมโยงแล้ว ก็นำไปสู่ประเด็นที่3เลยค่ะ พนักงานมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนและเสนอแนะตัวชี้วัดของตนเองมากน้อยแค่ไหน ตรงส่วนนี้เนี่ยจริงๆจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหัวหน้างานด้วยเนาะในการพูดคุยและร่วมกันออกแบบกำหนดเป้าหมายร่วมกันระหว่างหัวหน้ากับพนักงาน ซึ่งตรงนี้จะสร้าง commitment หรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใน KPI หรือตัวชี้วัดนั้นของพนักงานได้ในอีกทางหนึ่งค่ะ ลำดับถัดไปในประเด็นที่4ต่อเนื่องกันเลยนะคะ พนักงานหรือส่วนงานที่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายหนึ่งๆมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและนำเสนอเป้าหมายร่วมกันหรือไม่ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งที่ องค์กรก็มักจะพูดถึงหรือพนักงานมักจะพูดถึงนะว่า KPI เนี่ยเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ระหว่างแผนก จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ผิดที่ KPI นะคะแต่ผิดที่กระบวนการในการตั้งเป้าหมายหรือว่าตัว KPI ต่างหากเนาะ ในส่วนนี้หากเราสร้างพื้นที่หรือบรรยากาศในการที่เขาได้มีการแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยกันเกี่ยวกับเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยลดการทำงานแบบไซโลแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างทีมงานหรือหน่วยงานที่ต้องส่งต่องานกันหรือว่าให้ความร่วมมือประสานงานกันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ ตัวชี้วัดที่ได้ร่วมกันกำหนดออกมาแล้วเนี่ยมีการตั้งค่าเป้าหมายหรือกำหนดค่าเป้าหมายที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ เราคงเจอสถานการณ์ที่ พนักงานเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆ หรือบางทีหัวหน้างานก็กำหนดเป้าหมายที่ยากเกินไปเกินกว่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยนะคะไม่ใช่การตั้งเป้าหมายที่ดี แต่ควรมีการใช้ข้อมูลมาประกอบการกำหนดค่าเป้าหมายของความสำเร็จเนาะ เช่น มีการนำค่าเป้าหมายของปีก่อนมาทบทวน หรือหากเป็นตัวชี้วัดตัวใหม่เลยเนี่ยอาจจะต้องกำหนดไว้ก่อนในค่าเป้าหมายที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็มีช่วงเวลาในการพิจารณาปรับค่าเป้าหมายได้เมื่อดำเนินการไปแล้วระหว่างปี และในประเด็นที่ 6 นะคะ การพิจารณาถึงแนวทางการจัดเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการติดตามและประเมินความสำเร็จตามตัวชี้วัด ในกรณีที่ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยไม่เพียงพอเนาะก็ต้องมีการออกแบบการจัดเก็บข้อมูลเพื่อใช้ประกอบการประเมินในช่วงปลายปีด้วยนะคะ ประเด็นที่ 7 เลยนะคะ ต้องแยกแยะให้ออกระหว่าง KPI กับ PI เราต้องมั่นใจได้นะคะว่าตัวชี้วัดที่กำหนดนั้นน่ะ จะเป็นคีย์หรือเป็นตัวสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเป้าหมายในระดับถัดไปได้จริงๆ เพื่อป้องกันไม่ให้จำนวนตัวชี้วัดเนี่ยมากเกินกว่าที่พนักงานจะโฟกัสหรือให้ความสำคัญได้ ประเด็นที่ 8 ค่ะ การติดตามผลการปฏิบัติงานระหว่างปี ไม่ใช่ 6 เดือนครั้งนะ หัวหน้ากับพนักงานเนี่ยต้องมีการพูดคุยอัปเดตความคืบหน้าของงาน โดยทบทวนไปพร้อมกับตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ เราต้องมาดูนะคะว่าบ่อยแค่ไหนหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะ บ่อยถี่ตามลักษณะงานลักษณะตัวชี้วัด หรือสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ หัวหน้ากับพนักงานเนี่ยต้องมีการพูดคุยปรับเปลี่ยนตัวชี้วัดให้เหมาะสม โดยที่ยังคงสอดคล้องกับเป้าหมายระดับบน รวมถึงส่งผลต่อการบรรลุเป้าหมายในระดับองค์กรด้วยนะคะ ในประเด็นที่ 9 นะคะ หัวหน้างานมีการใช้ข้อมูลประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานหรือไม่ ในส่วนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะ การประเมินที่ขาดการใช้ข้อมูล จะมีแนวโน้มของการใช้อำนาจหรือว่าการตัดสินใจส่วนตัวในการประเมินได้นะคะ แม้ว่าการประเมินนั้นจะถูกต้อง แต่ว่าในมุมการรับรู้ของพนักงานก็อาจจะมองว่าไม่โปร่งใสมากพอ ซึ่งท้ายที่สุดเมื่อหัวหน้าต้อง feedback ผลการประเมินให้กับพนักงานเนี่ย หัวหน้าเองก็ไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์เนาะ เนื่องจากไม่มีข้อมูลประกอบการให้แนวทางในการพัฒนาผลงานกับน้องๆพนักงานได้นะคะ ต่อเนื่องไปที่ข้อ 10 เลยนะคะ การผูกผลการปฏิบัติงานกับการขึ้นเงินเดือน ในกรณีนี้เนี่ยเป็นตัวทำลายวัฒนธรรมการทำงานและประสิทธิภาพของระบบประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นอย่างมากในหลายองค์กรเลย ซึ่งหากองค์กรมีข้อจำกัดด้านงบประมาณในการที่จะขึ้นเงินเดือนพนักงานเนาะ ท้ายที่สุดหัวหน้าก็จะมีแนวโน้มของการประเมินแบบไม่เที่ยงตรง หรือต่อให้ประเมินได้เที่ยงตรงจำนวนเงินก็อาจไม่สะท้อนต่อความแตกต่างของพนักงานที่มีผลการปฏิบัติงานแตกต่างกัน เช่นจำนวนเงินที่ขึ้น อาจจะต่างกันแค่หลักสิบหรือหลักร้อย อันนี้ก็จะไม่เพียงพอต่อการจูงใจพนักงานได้นะคะ ในส่วนนี้แนวทางการแก้ไขหรือว่ามุมมองที่จะทำได้ก็คือ องค์กรอาจจะต้องออกแบบระบบการขึ้นเงินเดือนค่าตอบแทนรวมถึงรางวัลหรือสิทธิพิเศษต่างๆในหลายรูปแบบ เพื่อที่จะลดข้อจำกัดในด้านงบประมาณขององค์กรนะคะ และยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพของระบบการประเมินรวมถึงการกระตุ้นแรงจูงใจของพนักงานในการที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนผลงานให้กับองค์กรได้ ประเด็นที่ 11 ค่ะ ความเข้าใจและความสามารถของหัวหน้างานที่มีต่อการใช้ระบบประเมินผลการปฏิบัติงานในการขับเคลื่อนองค์กรรวมถึงขับเคลื่อนผลงานของน้องๆนะคะ หลายครั้งเลยเนี่ย เราจะพบว่า หัวหน้างานมักจะมองว่าการประเมินผลงานลูกน้องหรือว่าน้องๆในทีมเนี่ยเป็นภาระและสร้างความลำบากใจให้กับตัวเขาเอง ซึ่งในส่วนนี้ HR เองเนี่ยจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาหัวหน้างานเนาะ โดยสื่อสารแล้วก็สร้างความเข้าใจถึงหลักการและแนวทางในการดำเนินการรวมถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานตาม ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ข้อ 10 ที่เราคุยกันมานะ ต้องชี้ให้หัวหน้างานเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการใช้ระบบประเมินผลการปฏิบัติงานในการออกแบบกำกับติดตามน้องๆนะคะ รวมถึงการพัฒนาทักษะการสื่อสารการให้ feedback หรือทักษะอื่นๆที่จำเป็นให้กับหัวหน้างานด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะประเด็นที่ 12 คือการสร้างวัฒนธรรมของการสื่อสารเป้าหมายสร้างการมีส่วนร่วม และไม่ตำหนิกล่าวโทษแต่เป็นแนวทางของการร่วมกันหาทางออกการพัฒนาผลงาน ผ่านการใช้ระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ ไม่ใช่แค่ต้องประเมินเฉยๆอะแต่ต้องมีการกำกับติดตามสนับสนุนให้พนักงานสามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ พร้อมกับทบทวนความสำเร็จในแต่ละปีและนำไปใช้ตั้งเป้าหมายของปีต่อไปที่มีความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นลักษณะของลูปของการ PDCA หรือการ พัฒนาตัวเนื้องานและระบบการประเมินไปพร้อมๆกันนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมด 12 ประเด็นที่วิทย์ ตกผลึกได้จากการเป็น consult เนาะเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กร หากใครมีปัญหาหรือว่ามีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์ หรือมาร่วมทำความเข้าใจหาทางออกร่วมกันเนี่ย ก็สามารถที่จะพิมพ์เม้นต์ในช่องแชทหรือว่าในช่องทางการติดต่อกับA Cup of Culture ได้นะคะ สำหรับวันนี้กาแฟก็หมดแก้วแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเห็นกันล่ะคะ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.